มีวัดอยู่วัดหนึ่งบาทนี่ มีหลวงพ่อกับจั่วน้อยอืม เณรน้อยก็เณรน้อยขี้ดื้อเด้ ส่วนหลวงพ่อนี่ก็หลวงพ่อด่าเก่งตีเก่งพร้อมมันต่อไป เณรน้อยก็บ่ย่านดอกคือเบิ่งเอาโลดจักขี้ดื้อทำไหนล่ะเณรน้อยอืม หลวงพ่อนี่ก็เสียเปรียบเณรน้อยอยู่เรื่อยวันต่อไปอืม อืมขนาดด่าเก่งทำได้ก็เลย มือนั่นแล้วบาดนี่ เป็นย่ำออกพรรษาไหม หลวงพ่อกับจั่วน้อยกับเมียนวัดแล้วบาดปัดกวดทำความสะอาดวันต่อไป เมียนสิ่งเมียนของวันเถาะหลังจากที่พี่น้องประกอบกิจทางศาสนา ตักบาตรเทโพเฮาก็แล้วหมู่บ้านนี่เดี๋ยวเจ้านี่ให้ทำความสะอาดกินด้วยอยู่นี่บ่ ใส่จะค้ำกันน่ะว่าซั่นหืมพุ่น กินล่ำพุ่นว่าซั่น หลวงพ่อกับเณรน้อยก็ซอยกันกวาดวัดแล้วมื้อนั้น วัดนั่นก็เป็นวัดอุดมสมบูรณ์แน่ดอกหมาก็มาแกนอยู่หลายตัววันต่อไป ทั้งบักดำบักแดงบักด่างแล้ว หลวงพ่อก็สั่งเด้ยามกวาดขี้ฝอยยามใด หมามันสิมาขี้ใส่กองขี้ฝอยอะนะยามจูดมันเหม็นหลวงพ่อว่า มื้อนั่นก็ที่เข้าไปในบ้านน้อยท่านเบิ่งวัดดีๆเด้อท่านอย่าให้หมามาขี้ใส่กองขี้ฝอยท่านยามจูดมันเหม็นเจ้าฮู้ว่าท่าน ครับหลวงพ่อท่านผมสิไล่ขามันหนีหมดเลยครับหมาพวกนี้ท่าน แอบดีนี่ขี้ใส่กองขี้ฝอยท่าน ว่าแล้วหลวงพ่อก็เข้าไปในบ้านแล้วบ้านนี่อืมจักสิแม่นธุระธุรังหยังดอกบ่ฮู้จักนำเล่า พอแต่หลวงพ่อไปวิทย์เนี่ยน้อยก็บ่ได้สนใจแล้วบ่ได้เบิ่งหยังแล้วบ้านนี่แต่แต่สิหมานั่นสิขี้สิหยังก็บ่สนอืม บ่ภาษานอนเล่นเซ้ยหมาก็มาขี้ใส่กองขี้ฝอยแล้วมื้อนั้นหลวงพ่อกลับมาบ้านนี่ เห็นขี้หมาบ้านนี่โอ้ย คือใส่บ่ดำบ่แดงเนี่ยจั่วน้อยนี่แม่ว่าซั่น ย่างไปเบิ่งอีกกองนึงก็มีอีกห้วย ขี้ใส่ทุกกองอีหลีตัวนี้แม่ว่าซั่น ไปแล้วบาดนี่เมียน้อยก็นอนเสืออยู่ กอกทับหัวซะตัวท่านลุกท่าน ไปเบิ่งนั่นไปยังกองขี้ฝอยไม่ได้ขี้หมาท่าน เฮ้ยท่านไปลุกไปลุกไปเบิ่งไปเบิ่งว่าท่าน ไปเจ้าไปเบิ่งว่าท่านไปเมียนว่าท่านแสเฮียต่อจักบาทซ้ำที่บอกยากบอกซ่าหลายว่าท่านแม่นหยังนี่ขี้หมาคือขี้แมวนี่ท่าน นี่กองหนึ่งว่าท่านมีทุกกองเอาโลดว่าท่านเมียนว่าท่าน หืมบอกยากน้อเจ้านี่ว่าท่าน ให้เก่งด่าเก่งเป็นตาสั่งอีหลีหลวงพ่อก็เลย เห็นน้อยก็เมียนขี้หมาแล้วมื้อนั้น เหม็นอุบาทอุบาโล มื้อต่อมาบาดนี้หลวงพ่อที่เข้าไปในบ้านสั่งว่าห้ามให้หมาขี้ใส่กองขี้ฝอยท่านกะตันก็สิให้เจ้ากินฮู้บ่น้อยท่าน เว้าซ้ำนั่นแล้วก็ย่างไผไวไผไวเข้าในบ้าน เณรน้อยก็เครียดในหลวงพ่อแล้วว่าแกล้งหลวงพ่อแนวใดแต่หัวดีอยู่หั่นเถาะเณรน้อย ขึ้นไปถึงศาลาได้ข้าวแดกงาบาดนี้ ก็มาปั้นแล้วสิตัวหลวงพ่อบาดนี้ มาบีบเฮ็ดดีๆเฮ็ดคือขี้หมานี่ล่ะก็แล้วก็นอนเฉย ฮอดยามหลวงพ่อมาบาดนี้ ไปไปเบิ่งกันหน้ามื้อนี่เสะท่าน ทาทิมบ่ดีว่าท่าน มาเห็นกองขี้หมาบาดนี่ หามึงเอ้ยท่านคือจังคักแต่เณรน้อยจวนน้อยนี่แหม่ว่าท่าน อุตส่าห์บอกแล้วบอกอีกว่าท่านน้อยท่าน น้อยท่านลุกท่านไปกินขี้หมาเจ้าท่าน ข่อยบอกว่าจังไหนท่านก่อนเข้าไปในบ้านไปเบิ่งกันน่ะว่าท่าน เณรน้อยก็ห้อย หูอยู่เด้เล่นละครไปน้ำซื่อๆเบิ่งก็หยังขี้หมาขี้หมากินกินท่านคมข้อเณรน้อยใส่เหรอ เณรน้อยก็แนวขี้หมาปลอมเนาะเขาแดกง่าครับกินแล้วบาดนี่โอ้ย นั่นโอ้นั่น เฮ็ดทาคือแสบแหละหลวงพ่อเลียปากแลบเลย โอ้ย บ่ปากเด้หลวงพ่อก็เบิ่งอยู่หั่นละห่วยท่าน หามึงท่านจนได้อื่นน้ำลายน้ำแล้วหลวงพ่อ คือจังสั่นหั่นน่ะท่าน ห่วย ยังไดหน่อยท่านแซ่บแล้วหลวงพ่อว่าท่านไปกินกองนั่นให้ข่อยเบิ่งกันน่ะว่าท่าน สิแซ่บจังไดขี้หมาเดี๋ยวนี้ท่านโอ้ย ก็แซ่บแล้วนะท่าน มาแล้วเณรน้อยก็กินอีกว่าท่านงามรวดหลวงพ่อเลียปากแลบปะนึง ห่วยแซ่บอีหลีเด้อหลวงพ่อว่าท่าน ว่ามันผมตัวเด้นี่ขี้ม้าตัวนี้ล่ะนี่กวางนี่ผมจื้อได้อยู่ท่านตัวนี้บ่น้อยท่านเดี๋ยวเดี๋ยวน้อยน้อยท่านคันขี้ม้าตัวนี้ข่อยขอซิมจักคำแน่น้อยท่าน ข่อยขอซิมแนวท่านเพิ่นอยากนะเอ้าท่านเจ้าขี้ม้าเด้อหลวงพ่อท่านเออขี้ม้าก็กินหนาวท่านว่าแล้วก็เลียเบิ่งแต่เณรน้อยก็ยังกินเนาะ โอ้เข้าท่าอีหลีตัวละน้อยท่าน ขี้ม้าตัวนี้ละตีน้อยท่านเพิ่นว่านี่ละครับตัวนี้ละผมจื้อได้อยู่มื้ออื่นให้มันขี้ซะอีกเด้อหน่อยเด้อท่าน ฮอดยามมื้ออื่นมาบาดนี้ หลวงพ่อก็สิเข้าไปในบ้านอีกตัว ไปบอกเณรน้อยน้อยน้อย ข่อยสิเข้าไปในบ้านท่านเจ้าอย่าไล่มันเด้อมื้อนี่มาท่าน มักลาขี่กองไงๆเด้อลูกเด้อท่านหลวงพ่อเดี๋ยวสิกลับมาดอกว่าท่าน ว่าแล้วหลวงพ่อก็เข้าเมียในบ้านนั่นแหล้วเข้าไปในบ้าน เณรน้อยก็เอื้อนหมามาแล้วบาดนี่ย่านแต่มันบ่ขี่ มื้อนั้นหมาก็ขี่ใส่กองขี้ฝอยอีหลี ฮอดยามหลวงพ่อกลับมาบาดนี่น้อยท่านเว้าม่วนเด้เพิ่นน้อยเอ้ยท่าน ขี่บ่ละน้อยท่านขี่แล้วหลวงพ่อท่านปั๊บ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 ไปเบิ่งเอาไว้อันแนวกวดตาดนี่บ่ต้องกวดมันดอกว่าท่าน หลวงพ่อก็โอ้ยเพิ่นสิได้กินของหวานนะ ข่อยทามาโดนแล้วน้อยว่าท่านเดี๋ยวข่อยกินบ่เบิดข่อยสิให้เจ้ากินน้ำดอกน้อยว่าท่านนี่เด้หลวงพ่อท่าน หลวงพ่อลูบปากแล้วบาดนี่ ฮะท่าน ว่าแล้วก็ให้เณรน้อยถือผ้าไว้ เดี๋ยวน้อยท่านข่อยซิมก่อนมาดมเบิ่งบัดคือเหม็นแท้น้อยท่านเอ้าคันคนมีบุญมันบ่เหม็นนี่แหละหลวงพ่อว่าซั่นมีแต่หอม ดมเบิ่ง อืมเหม็นกะไม่เหม็นหอมหอมดอกน้อยท่านกินรอดหลวงพ่อท่านผมกินนะท่านเณรน้อยว่าห่วยบ่ได้แล้วท่าน ว่าแล้วหลวงพ่อก็ยัดเข้าปากยำบวมบวม ข้าวนึงบัดอื้อ เณรน้อยเห็นท่าบ่ดีก็แล่นหนีแล้ว หลวงพ่อหากแตกมาดิ โอ้ย เณรน้อยเปิดออดหลอด มึงตัวล่อกูกินขี้หมาบ่เฮ้ยไล่ขาเณรน้อยแล้วบาดนี้ เณรน้อยก็แล่นบาดนี้โอ้ย จบสูตรเก่าละหลวงพ่อกับเณรน้อยก็เลยอ่ะ